ล่าสุดมาดูวิกฤตการเงินที่เกิดขึ้นในประเทศไทยกับองค์กรขนาดใหญ่ นั่นก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่ล่าสุดใกล้ขาดสภาพคล่องโดยแบกหนี้กว่าแสนล้านบาท ซึ่งวิกฤตซ้อนวิกฤตพลังงาน ค่าไฟฟ้า น้ำมัน หลังจากราคานั้นพุ่งสูงขึ้น หลังการไฟฟ้าฝ่ายผลิตออกมายอมรับว่าต้องแบกหนี้ค่าเชื้อเพลิงต่อไปไม่ไหว กระแสเงินสดนั้นเริ่มติดลบ และใกล้ขาดสภาพคล่อง ซึ่งอยากจะขอปรับขึ้นราคาไฟฟ้า สะท้อนจากการขึ้นค่า เอฟ ที แบบเต็มแม็กซ์ ในงวดที่ สาม ปี สองห้าหกห้า คือช่วงเดือนกันยายนถึงธันวาคม ให้ประชาชนเจ็บแต่จบ ส่งผลให้ค่าไฟขึ้นพรวดเดียวถึง หกจุดหนึ่งสอง บาทต่อหน่วย ขณะที่กกพ.ยังแบ่งรับแบ่งสู้ ซึ่งต้องดูผลสรุปรับความเห็น สูตรค่าไฟใหม่เข้าบอร์ด ชี้ชะตาว่าค่าไฟที่สูงเกินไป ประชาชนจะรับไหวหรือไม่ ซึ่งทางด้านวงการค้าก๊าซให้จับตาราคา แอล เอ็น จี อัตราแลกเปลี่ยนนั้นพุ่งจากการเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยน นอกจากนี้แหล่งเอราวัณยังผลิตก๊าซไม่พอ และก๊าซเมียนมานั้นปิดซ่อม ส่งผลให้ค่าไฟฟ้าปรับขึ้นลากยาวอีกเป็นปีโดยวิกฤตพลังงานกำลังเป็นปัญหาซ้ำเติมประเทศไทย ทั้งราคาน้ำมันที่ยังยืนอยู่ในระดับสูง จนส่งผลกระทบต่อสถานะและความสามารถของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง ที่รัฐบาลนั้นใช้เป็นกลไกหลักในการอุดหนุนราคาน้ำมันดีเซลภายในประเทศ ประกอบกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ก็กำลังประสบภาวะวิกฤตจากการแบกรับค่าเชื้อเพลิงของโรงไฟฟ้าที่ปรากฏอยู่ในรูปของค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติ หรือค่า เอฟ ที ตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการให้ประชาชนจ่ายค่า เอฟ ที น้อยที่สุด และให้กฟผ.รับภาระส่วนที่เหลือไว้ โดยไม่มีระยะเวลาการชดใช้คืนในส่วนที่รับภาระไว้ โดยล่าสุดการรับภาระค่าเชื้อเพลิงของกฟผ.โดยส่งผ่านไปยังค่าไฟฟ้าของประชาชนให้น้อยที่สุด ปรากฏตัวเลขการแบกรับใกล้ที่จะทะลุ หนึ่งแสนล้านบาท ส่งผลให้ทางคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือกกพ.และกฟผ.เองออกมาส่งสัญญาณว่าจำเป็นที่จะต้องปรับขึ้นค่าไฟฟ้าในประเทศอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ ภายใต้การจัดเก็บค่า เอฟ ที งวดที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือช่วงเดือนกันยายนถึงธันวาคมปีนี้ โดยกฟผ.นั้นเตรียมที่จะเสนอความเห็นขอให้ปรับค่า เอฟ ที ตามสูตรหนึ่งของการเปิดรับฟังความคิดเห็นเรื่องค่าไฟฟ้าตามสูตรการปรับอัตราค่าไฟฟ้าอัตโนมัติ ซึ่งจะส่งผลกระทบค่าไฟฟ้าของประชาชนจะถูกปรับขึ้นอีก หกจุดหนึ่งสอง บาทต่อหน่วย หรือสูงสุดเท่าที่มีมาเลยทีเดียว โดยทางด้านคุณคมกฤษตันตรวานิช เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือกกพ.กล่าวว่าภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ กกพ.จะพิจารณาข้อสรุปการเปิดรับฟังความเห็นเรื่องค่า เอฟ ที ตาม สาม ข้อสมมติฐาน และ หนึ่ง ข้อเสนอของกฟผ.เพื่อพิจารณาปรับค่า เอฟ ที งวดเดือนกันยายนถึงธันวาคมปีนี้ โดยข้อสมมติฐานทั้ง สาม ข้อ ประกอบไปด้วยสูตรที่ หนึ่ง คือเรียกเก็บค่า เอฟ ที หนึ่ง ร้อยสามสิบเก้าจุดหนึ่งสาม สตางค์ต่อหน่วย ค่าไฟฟ้าจะต้องขึ้นอีก ห้าจุดหนึ่งเจ็ด บาทต่อหน่วย ส่วนสูตรที่สองคือค่า เอฟ ที เรียกเก็บ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสองแปด สตางค์ต่อหน่วย ค่าไฟฟ้าจะเพิ่มขึ้น สี่จุดเก้าสอง บาทต่อหน่วย และสูตรที่สาม ค่า เอฟ ที เรียกเก็บ เก้าสิบสามจุดสี่สาม สตางค์ต่อหน่วย ค่าไฟฟ้าปรับขึ้น สี่จุดเจ็ดสอง บาทต่อหน่วย ซึ่งขณะนี้มีเหตุการณ์ผิดปกติที่ส่งผลกระทบต่อค่าไฟฟ้าหลายด้าน เช่นราคาก๊าซธรรมชาติมีความผันผวนสูง ทำให้ต้นทุนการผลิตไฟฟ้าสูงขึ้น ปริมาณก๊าซธรรมชาติในประเทศส่วนหนึ่งก็หายไป และจำเป็นต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูแหล่งเอราวัณ ซึ่งเป็นแหล่งก๊าซสำคัญและมีราคาถูกกว่าแหล่งอื่นนานเป็นปี ทางนโยบายจึงขอให้กฟผ.รับภาระแทนไปก่อน ซึ่งพอมาถึงจุดหนึ่งก็ต้องมาดูว่าจะบริหารจัดการกับค่าเชื้อเพลิงที่กฟผ.รับภาระแทนไว้อย่างไร ไม่เช่นนั้น กฟผ.อาจจะขาดสภาพคล่อง จำเป็นต้องปรับขึ้นอัตราค่าไฟในระยะหนึ่งก่อน เราจึงรับฟังความเห็นประชาชนก่อนตัดสินใจ และอนาคตหากสามารถผลิตก๊าซในอ่าวไทยกลับมาเติมได้ ก็อาจจะมีก๊าซส่วนที่ราคาถูกมาเติม ทำให้ต้นทุนการผลิตไฟฟ้าของประเทศลดลง ซึ่งอย่างไรก็ตามทางกฟผ.ได้แจ้งไปทางกระทรวงการคลังถึงเรื่องการชำระหนี้ แต่ถึงอย่างไรหนี้ที่กฟผ.แบกรับภาระไว้ก็จะต้องได้รับการชำระคืน ดังนั้นจึงต้องมาพิจารณาว่าจะใช้คืนหนี้อย่างไรจึงจะเหมาะสม ก็ต้องเปิดรับฟังความเห็นประชาชน โดยจากเหตุผลที่ว่าราคาเชื้อเพลิงสูงขึ้น ราคาก๊าซนำเข้า แอล เอ็น จี สงครามรัสเซียและยูเครน ทำให้ราคาพลังงานโลกสูงขึ้น ทั้งก๊าซและน้ำมันดิบ อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทกับดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนตัวลงอย่างมาก และปริมาณก๊าซธรรมชาติในประเทศลดลง ประกอบกับจะมีแหล่งก๊าซในเมียนมาทำการปิดซ่อมในเดือนตุลาคมนี้อีกด้วย ดังนั้นกกพ.ในฐานะที่ต้องกำกับดูแลราคาพลังงานในประเทศ จะต้องมาพิจารณาว่าถ้าไม่ขึ้นค่าไฟฟ้ากฟผ.กับปตท.จะช่วยรับภาระต่อไปได้อย่างไร ซึ่งตอนนี้หนี้ค่าเชื้อเพลิงที่กฟผ.รับภาระไว้ใกล้จะถึง หนึ่งแสนล้านบาท กฟผ.มีเงินไม่พอจ่ายค่าเชื้อเพลิง ก็ต้องติดหนี้ปตท.ขึ้นอยู่กับว่าปตท.จะยอมให้กฟผ.ติดหนี้ค่าเชื้อเพลิงต่อไปได้หรือไม่ ซึ่งต้องยอมรับความจริงว่าวิกฤตแล้ว ส่วนตัวมีทางเลือกที่จะจ่ายค่าไฟฟ้าตามข้อเท็จจริง บวกกับชำระหนี้บางส่วน แต่ต้องดูด้วยว่าจะชำระหนี้เท่าไหร่ เพื่อให้เศรษฐกิจไปได้ และที่สำคัญ กฟผ.ต้องไม่ขาดสภาพคล่อง แต่ตอบแทนกกพ.ไม่ได้ ว่าจะได้ข้อสรุปเรื่องค่างวด เอฟ ที งวดต่อไปอย่างไร ส่วนการกู้หรือไม่กู้เงินของกฟผ.ที่ครม.เปิดช่องเอาไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท ขึ้นอยู่กับกระทรวงพลังงานจะพิจารณา ส่วนการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าที่จะกระทบกับผู้ใช้ไฟฟ้านั้น รัฐบาลอาจจะต้องพิจารณาใส่เงินเข้ามาช่วยด้วย โดยก่อนหน้านี้คุณบุญญนิตวงศ์รักมิตร ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.
ออกมากล่าวว่ากฟผ.นั้นได้บริหารจัดการค่าไฟฟ้าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาตั้งแต่งวด เอฟ ที เดือนกันยายนปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันรวมแล้วเกือบ หนึ่งแสนล้านบาทในขณะที่กฟผ.ได้พยายามแก้ปัญหาเบื้องต้นด้วยการกู้เงินเพื่อเสริมสภาพคล่องไปแล้วจำนวน สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อการแบกรับภาระค่าเชื้อเพลิงที่เกินกำลังของกฟผ.เนื่องจากราคาเชื้อเพลิงในตลาดโลกมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องดังนั้นกฟผ.จึงมีความจำเป็นต้องแจ้งต่อคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ถึงต้นทุนเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจริงซึ่งวอนให้รัฐบาลเข้ามาช่วยดูแลเรื่องนี้เพื่อไม่ให้กระทบต่อความมั่นคงทางพลังงานในระยะยาวโดยทั้งนี้ที่ผ่านมากำไรของกฟผ.จะถูกนำส่งกระทรวงการคลังเป็นเงินรายได้แผ่นดินเพื่อนำไปใช้พัฒนาประเทศด้านอื่นๆส่วนกำไรสะสมของกฟผ.จำนวน สามจุดสองเก้า แสนล้านบาทที่ปรากฏในงบแสดงฐานะการเงินมันไม่ใช่เงินสดแต่เป็นการแสดงตัวเลขสะสมของมูลค่าสินทรัพย์ที่กฟผ.นำกำไรส่วนที่เหลือจากการนำส่งกระทรวงการคลังในแต่ละปีไปลงทุนในรูปของสินทรัพย์ที่ใช้ผลิตและส่งไฟฟ้าดังนั้นกฟผ.จึงไม่สามารถนำกำไรสะสมดังกล่าวมาจ่ายชดเชยค่าเชื้อเพลิงที่รับภาระใกล้จะถึง หนึ่งแสนล้านบาทได้ทางด้านดอกเตอร์จิราพรศิริคำรองผู้ว่าการยุทธศาสตร์ในฐานะโฆษกการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกล่าวว่าขณะนี้กฟผ.แบกรับภาระต้นทุนค่าเชื้อเพลิงสำหรับผลิตไฟฟ้าไว้ประมาณ แปดหมื่นสามพันสิบ ล้านบาทและกฟผ.ได้เสนอสูตรค่าไฟต่อกกพ.ไป สี่ เคสก่อนหน้านี้เพื่อเปิดรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนถึงแนวทางการพิจารณาขึ้นค่า เอฟ ที งวดที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายจากต้นทุนการผลิตไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจริงตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ยังไม่ได้จ่ายค่าเชื้อเพลิงตามบิลให้กับปตท.และยังไม่ได้เรียกเก็บคืนตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วโดยถ้าไม่ปรับขึ้นค่าไฟฟ้าจะมีผลทำให้กฟผ.ขาดสภาพคล่องซึ่งได้แจ้งกระทรวงพลังงานไปแล้วและครม.ก็อนุมัติให้กฟผ.ไปกู้เงินมาเพื่อบริหารจัดการสภาพคล่องโดยรัฐค้ำประกันให้ในวงเงิน สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทและให้กฟผ.ทยอยกู้ตามความจำเป็นซึ่งขณะนี้หลักการกู้เงินได้เข้าบอร์ดกฟผ.ไปแล้วโดยฝ่ายบัญชีดำเนินการและจริงๆก็ยังมีวงเงิน โอ ดี อยู่ส่วนกระบวนการกู้ก็จะดำเนินต่อไปตามระเบียบที่กำหนดอำนาจวงเงินหากกู้เยอะๆก็ต้องให้บอร์ดอนุมัติแต่จะเริ่มดำเนินการได้เมื่อไหร่หรือวงเงินเท่าไหร่นั้นขึ้นกับการพิจารณาทางฝ่ายบัญชีกฟผ.ที่จะดำเนินการต่อไปโดยมีรายงานข่าวถึงเงื่อนไขเวลาในการบริหารจัดการค่าไฟฟ้าของกฟผ.ว่าจะเชื่อมโยงกับปัจจัยหลักได้แก่สามสมมติฐานและหนึ่งข้อเสนอของกฟผ.จากค่า เอฟ ที งวดที่สามปีนี้โดยกฟผ.ยื่นข้อเสนอที่เรียกว่าเจ็บแต่จบโดยให้เรียกเก็บค่า เอฟ ที สองร้อยสามสิบหกจุดเก้าเจ็ด สตางค์ต่อหน่วย ซึ่งค่าไฟฟ้าจะถูกปรับขึ้นสูงถึง หกจุดหนึ่งสอง บาทต่อหน่วย ซึ่งเป็นข้อเสนอที่สูงกว่าสมมติฐานทั้งสามสูตรที่กกพ.ตั้งเอาไว้ในการเปิดรับฟังความคิดเห็น ซึ่งสำหรับสาเหตุที่กฟผ.ต้องการให้เรียกเก็บค่า เอฟ ที สองร้อยสามสิบหกจุดเก้าเจ็ด สตางค์ต่อหน่วย ก็เพราะปัจจุบันสภาพคล่องกฟผ.เริ่มถดถอยลงแล้ว แม้ว่ากฟผ.จะยังมีกำไรมากถึง ห้าหมื่น ล้านบาทก็ตาม แต่กระแสเงินสดกลับเริ่มติดลบมาตั้งแต่ไตรมาสที่สี่ปีที่แล้ว ต่อเนื่องจนถึงไตรมาสที่หนึ่งปีนี้ ซึ่งสิ่งที่กฟผ.ต้องการคือออปชั่นขึ้นค่าไฟฟ้า เพื่อให้ใช้หนี้ค่าเชื้อเพลิงที่แบกรับเอาไว้ให้หมด ภายในสิ้นปีนี้ หรืออย่างช้าที่สุดในไตรมาสแรกของปีหน้า หรือถ้าไม่ได้เลย ก็อาจจะขอทางเลือกในสูตรที่สอง เรียกเก็บค่า เอฟ ที ที่ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสองแปด สตางค์ต่อหน่วยก็ได้ เพราะจะใช้หนี้ได้ทันภายในครึ่งปีแรกของปีหน้า ถ้ากกพ.ยอมรับข้อเสนอนี้ก็ดีสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ